สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 ค่ะ
ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 เป็นศูนย์รวมองค์ความรู้จากการทรงงาน และโครงการพระราชดำริทั่วประเทศ เป็นหนึ่งในโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญ และเห็นสมควรให้ก่อตั้งขึ้น โดยทรงทูลเกล้าทูลกระหม่อมเสนอให้มีการจัดตั้ง ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานที่ดิน เนื้อที่ 232 ไร่ เพื่อดำเนินการก่อตั้งขึ้น โดยเริ่มพัฒนาและดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 โดยได้มีการติดตามความคืบหน้าในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พื้นที่แห่งนี้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนทุกหมู่เหล่า
ขอขอบคุณโอกาสที่ให้กับพวกเราทุกๆคนในวันนี้ที่พวกเราได้มาเรียนรู้การฝึกปฏิบัติ การศึกษาดูงานเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
เอาไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ให้เหมาะสมกับกาลเทศะ เอาไปต่อยอด จาก สภาพ จริง เอาความรู้นี้ไปประยุกต์แก้ไข ดี เพราะเราต้องเอาของที่เรียนรู้นี้ไปใช้ หรือแม้เมื่อมีอุบัติภัย มีภัยธรรมชาติ หรือมี งานที่จะต้องดูแล เช่น คนที่ด้อยโอกาส คนจน คนเดือดร้อน หรือชุมชนต่างๆ ในบ้านของเราเอง พื้นที่ของเราเอง ก็ต้องการคนที่นึกถึงส่วนรวม
การจัดตั้งศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 มีความมุ่งหมายเพื่อนำความรู้เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต เผยแพร่องค์ความรู้ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาการดำรงชีวิตของวิถีชาวไทยตามภูมิสังคม ได้แก่ ชาวดอย ชาวนา ชาวเมือง และชาวน้ำ ฝึกฝนให้รู้หน้าที่การเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ มีวินัยความรับผิดชอบต่อส่วนรวม สร้างความตระหนักรู้และสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติและสถานการณ์ฉุกเฉิน มีการจัดฐานการเรียนรู้โดยแบ่งออกเป็น 4 แปลงได้แก่ แปลงที่ 1 ฐานการแก้ปัญหาตามภูมิสังคม โดยแสดงถึงปัญหาใกล้ตัวที่กระทบต่อชีวิตของประชาชนมากที่สุด และการนำองค์ความรู้มาแก้ปัญหาเพื่อความยั่งยืน และผลผลิตที่ได้จากแปลงที่ 1 นั้น ได้เคยนำทุนเกล้าทุนกระหม่อม ถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา แปลงที่ 2 ฐานการแก้ปัญหาในสถานการณ์วิกฤต เป็นสถานีฝึกทักษะการเอาตัวรอด และจำลองสถานการณ์ภัยพิบัติที่สามารถพบได้ในประเทศไทย เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ให้แก่ผู้รับการฝึกในการเอาตัวรอด และสามารถช่วยเหลือผู้อื่นในสถานการณ์วิกฤตได้ แปลงที่ 3 ฐานการพึ่งพาตนเอง เป็นพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์ในลักษณะชุมชนต้นแบบ เพื่อเรียนรู้การพึ่งพาตนเอง และอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน แปลงที่ 4 ฐานจำลอง 6 ศูนย์ศึกษาการพัฒนาต้นแบบ ซึ่งได้มีการจำลองศูนย์ศึกษาการพัฒนาต้นแบบที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ประกอบด้วย ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง และศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนโดยแต่ละศูนย์ได้ถูกจำลองขึ้นตามแนวคิดห้องนิทรรศการกลางแจ้งที่มีชีวิต เพื่อถ่ายทอดปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละภูมิภาค และภูมิปัญญาในการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 ได้จัดทำหลักสูตรเพื่อรองรับการศึกษาดูงาน โดยหลักสูตรที่ได้รับความสนใจได้แก่ หลักสูตรการฝึกปฏิบัติและดูงานเศรษฐกิจพอเพียง เยาวชนระดับมัธยมศึกษาจากทั่วประเทศ Love Camp และหลักสูตรการฝึกปฏิบัติและดูงานเศรษฐกิจพอเพียงภายใน 1 วัน หรือ Day Trip หลักสูตร Day Trip A เป็นหลักสูตรครึ่งวันสำหรับเยาวชนระดับประถมศึกษา เน้นการปฏิบัติ ลงมือทำจริง สอดแทรกความรู้ ควบคู่ความสนุกสนาน เรียนรู้การพึ่งพาตนเอง ด้วยกิจกรรมที่ง่ายและเป็นเรื่องใกล้ตัว หลักสูตร Day Trip B1 เป็นหลักสูตรครึ่งวันสำหรับเยาวชนระดับมัธยมศึกษา ผู้ใหญ่ และบุคคลทั่วไป เน้นการปฏิบัติ ลงมือทำจริง เรียนรู้การพึ่งพาตนเอง ด้วยกิจกรรมที่ได้ประโยชน์และสนุกสนาน หลักสูตร Day Trip B2 เป็นหลักสูตรครึ่งวันสำหรับเยาวชนระดับมัธยมศึกษา ผู้ใหญ่และบุคคลทั่วไป ได้เดินดูงาน เยี่ยมชมฐานการเรียนรู้ พร้อมวิทยากรบรรยายในทุกสถานี ศึกษาการแก้ปัญหาตามภูมิสังคม ควบคู่กับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นประยุกต์ หลักสูตร Day Trip B3 เป็นหลักสูตรครึ่งวันสำหรับบุคคลทั่วไป ได้เดินดูงาน เยี่ยมชมฐานจำลอง 6 ศูนย์ศึกษาการพัฒนาต้นแบบ ที่แสดงองค์ความรู้ในการบริหารจัดการพื้นที่ในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ตามภูมิสังคม พร้อมวิทยากรบรรยายในทุกสถานี หลักสูตร Day Trip C เป็นหลักสูตรเต็มวัน มีกิจกรรมที่เข้มข้น เน้นการปฏิบัติ เรียนรู้การพึ่งพาตนเอง การแก้ปัญหาตามภูมิสังคม และการเสริมสร้างทักษะเพื่อแก้ปัญหาในสถานการณ์วิกฤต นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะเปิดหลักสูตร Overnight ซึ่งเป็นหลักสูตรค้างคืนเพิ่มเติมในอนาคต โดยปัจจุบันหลักสูตร Day Trip มีเยาวชนระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา หน่วยงานราชการ ภาคเอกชน และบุคคลทั่วไป ให้ความสนใจเข้ารับการอบรมอย่างต่อเนื่อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามแนวพระราชดำริ ต่อยอดเป็นโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย เพื่อพัฒนาปรับปรุงพันธุ์กระบือไทยให้ดีขึ้น รักษาภูมิปัญญาท้องถิ่น และต่อยอดไปสู่การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 มีที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง เดินทางได้สะดวก มีอากาศบริสุทธิ์ และธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ จึงได้เปิดให้ประชาชนเข้าเยี่ยมชมแบบ Walk-in เพื่อศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติ ปั่นจักรยาน และออกกำลังกายได้ในรูปแบบสวนสาธารณะวิถีใหม่ โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาของทุกวัน โดยมีเส้นทางการศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติ ระยะทางกว่า 3,600 เมตร การเข้าเยี่ยมชมศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 และการอบรมในทุกหลักสูตร ทุกคนสามารถเข้ามาได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย โดยผู้ที่ผ่านการอบรมหลักสูตร Day Trip จะได้รับมอบหมวกและผ้าพันคอพระราชทาน และได้ลงทะเบียนเป็นจิตอาสาสำหรับการศึกษาดูงานในพื้นที่ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 ได้จัดเตรียมรถไฟฟ้าไว้อำนวยความสะดวก มีการเฝ้าระวังและดูแลความปลอดภัยด้วยรถพยาบาลพร้อมแพทย์สนาม มีการดูแลความสะอาดของชุดและเสื้อผ้าของผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมเพื่อสุขอนามัยที่ดี มีการบำรุงรักษาพื้นที่ให้มีสภาพแวดล้อมที่ดี อากาศสะอาด ดินมีความสมบูรณ์ แหล่งน้ำมีคุณภาพและได้มาตรฐาน เพื่อประโยชน์เกื้อกูลตามธรรมชาติ ทั้งหมดนี้คือน้ำพระราชหฤทัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานให้แก่พวกเราทุกคน เพราะทุกคนที่เข้ามาคือแขกของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยปัญหาความทุกข์ยากของราษฎรอย่างใกล้ชิดเสมอมา ทรงสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ การพัฒนาแหล่งน้ำ โครงการฟาร์มตัวอย่าง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การประกอบอาชีพเกษตรกรรมอย่างถูกวิธี ทรงรักษามรดกด้านการพัฒนามาอย่างเต็มเปี่ยม และทรงต่อยอดขยายผลโครงการที่ประสบความสำเร็จไปสู่ราษฎรทั่วทุกภูมิภาคบนผืนแผ่นดินไทย พัฒนาคุณภาพชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้แก่อาณาราษฎร ด้วยพระราชปณิธานอันยิ่งใหญ่ และน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงเต็มเปี่ยมด้วยพระเมตตา ยังความปลาบปลื้มแก่ราษฎรทุกหมู่เหล่า ก่อเกิดความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วกัน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ เพื่อการสืบสาน รักษา ต่อยอด เป็นประโยชน์ต่อปวงชนชาวไทย ดังพระราชปณิธานที่ว่า ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธาน ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
It's really been an awesome opportunity to be here because it really feels like you get to learn a lot more cultural ways of living and just how to live without electronic devices, if that makes any sense. And also just it's really worth it, honestly. Like it's worth my time, it's worth the traveling, it's worth the fact that I have to wake up 3 days, like very, very, very early in the morning for 3 days.
Today has been an amazing day. So, It has been an extraordinary experience for all of us to see the way the sustainability, self-sufficiency, the agricultural, culinary, and all the different aspects of Thailand here has been, it's I mean, spot on. I love the aspect that we are able to experience Thai culture and Thai history and to be able to strengthen the bond that our country
ได้ความรู้อะไรเยอะแยะเลย จากการดำนาหนูไม่เคยดำนามาก่อนเลย แล้วคือครูเขาให้เราไปดำก็รู้สึกสนุกค่ะ สนุกกว่าการเล่นมือถือหรือทุกๆอย่างเลย แล้วก็ให้เราลองทำอาหารเอง ให้เราลองไปเก็บผักเอง ให้เราทำอย่างนู้นทำเองทุกอย่าง
รู้สึกสนุกมากค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะมากเลย จากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เคยมาแล้วหนึ่งครั้งก็คือครั้งนี้เป็นครั้งที่สองรู้สึกว่าสามารถนำข้อมูลที่ได้อะค่ะ ไปใช้ประโยชน์ได้เยอะเลย ก็เลยวันนี้ก็เลยมาซ้ำอีกรอบค่ะ รู้สึกว่ากิจกรรมเนี่ยสร้างมาแบบสนุกมาก แล้วก็ได้ประโยชน์ค่ะ
มีกิจกรรมมากมายที่ให้พวกหนูได้ทำไม่ว่าจะเป็นการดำนา การทำสบู่เหลว การเอาตัวรอดในป่า เป็นการผจญภัย adventure การพายเรือที่ไม่เคยพายมาก่อน ก็ได้มาพายในวันนี้ สิ่งที่เราไม่เคยทำที่อยู่ที่บ้านเราก็ได้มาทำที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดรูปภาพสวยๆ ภาพกิจกรรมต่างๆ ได้นะคะ อย่าลืมเข้าไปรับชมกันนะคะ
สุดท้ายนี้ขอฝากติดตาม
เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน
ได้ทางช่องทาง Facebook TikTok
YouTube และ Instagram
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย